ช่วงนี้หน้าร้อนเนาะขอแบบวิธีการคลายร้อน แบบในฉบับของฟอสกับน้องเพิร์ทหน่อยค่ะ
อือฮึ
ได้ครับก็อย่างช่วงนี้ก็อากาศร้อนมากๆผมก็จะมีวิธีคลายร้อนก็คืออาบน้ำครับช่วงนี้ก็จะอาบน้ำบ่อยหน่อยบางวันก็แบบ3
ครับ
รอบเลย
อืม
แล้วก็เปิดแอร์ช่ำ
ถอดเสื้อด้วยถอดเสื้อบ่อยครับ
อ่
ๆเออ
เซ็กซี่นี่
า
อยู่บ้านแล้วก็บ็อกเซอร์เนาะเออ
คลายร้อน
เออ
เราล่ะ
<chuckles> ผมก็น่าจะเหมือนพี่ฟอสครับโดดลงน้ำเลยแบบนี้ว่ายน้ำเลยครับ
เออโดดน้ำ
แล้วแบบเมนูคลายร้อนอย่างเงี้ยแบบน้ำดื่มเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยเราแบบมีแนะนำแฟนๆสักหนึ่งคนละหนึ่งเมนูไหมคะ
อือฮึ
อืมของผมก็คงจะเป็น พวกแบบน้ำที่มันซ่าๆเช่นแบบน้ำแบบเลมอนโซดาอะไรอย่างเงี้ยครับใช่หรือเป็นน้ำอัดลมอะไรอย่างเงี้ยใช่ที่แบบขอซ่าๆเลยส่วนใหญ่พวกตัวแบบ0%เนี่ยจะซ่ามากๆก็ขอเป็นพวกนั้นละกัน
อืม อือฮึ อืม ครับ อืม ผมว่าเก๊กฮวยแล้วกันครับรู้สึกเป็นคนชอบกินตั้งแต่เด็กครับรู้สึกว่ามันคลายร้อนได้ดี
อืม อืม อ่า
มีความหวานเนาะมีน้ำแข็งหน่อยก็จะแบบ
ใช่โอ้โฮสดชื่นครับว่าแต่มีไหมครับตอนเนี้ย
ดีเลยครับ
<chuckles>
<laughs> ร้อนมากตอนนี้
อ่ะ
เดี๋ยว
การแต่งตัวหน้าร้อนอย่างเงี้ยสไตล์สองหนุ่มเป็นยังไงบ้างคะ
โหถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนนี่ง่ายมากเลยครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเชิ้ต
อือฮึ
บางๆหรือว่าแบบเป็นแขนสั้นอะไรเงี้ยใช่หรือก็เป็นเสื้อยืดปกติที่แบบว่ามันผ้ามันไม่ได้หนามากแต่ถ้าเลือกได้ก็จะไม่ใส่ผ้าวูเลยเพราะมันร้อนเกิน
อืม อืม
ใช่
ของผมนี่น่าจะเสื้อกล้ามแล้วกันครับสมมุติถ้าไม่ได้ออกไปไหนก็เสื้อกล้ามกางเกงขาสั้นอะไรเนี่ย
อืม อืม
เสื้อแจ็กเกตจะไม่ค่อยมีครับในไทยอะไรเนี่ยอืม
อืม ใช่ครับ
อ่ะสองขอสักคนละหนึ่งเพลงสำหรับหน้าร้อนนี้ที่จะแนะนำแฟนๆให้ฟังกัน
เมลอน
อ่
เมลอน
<laughs>
า
อา
เมลอนเมลอนช่วงนี้มาช่วงนี้มาก็ติดตามอยู่นะครับ
อืม เอ่อ
โคตรซิ่งโคตรซิ่งนะ
อาโคตรซิ่งแล้วกันโคตรซิ่งโคตรแซดนะครับผม
พี่แจ๊ดเออ สนุกปิกปะปิยองกุ๊กกุ๊ก
นี่
เมลอนนี่ก็เป็นคลิปไวรัลอยู่ในโซเชียลอยู่เหมือนกันใช่ไหม
เอาเหรอครับ
ล่าสุด มีแบบไปออกงานมา
อ๋อมีไปเต้นมีไปเต้นในไลน์แมนมาเออ
เซ็กซี่ <chuckles>
เต้นตลกตลกครับ
เออก็สนุกสนุกอ่ะฝากแฟนๆดูแลตัวเองสำหรับหน้าร้อนนี้อ่ะ
ผมก็อยากจะฝากทุกคนนะครับช่วงหน้าร้อนนี้ก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับผมก็ใครที่ร้อนก็หาวิธีไปคลายร้อนด้วยนะครับโดดน้ำหรือว่ากินน้ำเย็นๆนะครับผม
ครับผมก็อย่าลืมทากันแดดนะครับแล้วก็มันเป็นแดดแรงมากๆในไทยนะครับก็พยายามอยู่ที่ร่มครับไม่ต้องออกไปกลางแจ้งมากครับตอนเที่ยงครับ
อืม
เลี้ยงได้เรียกเนาะ
เลี่ยงได้เลี่ยงครับ
เช่นกันครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ